สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมปานเทพกันอีกหนึ่งคลิปนะครับในคลิปนี้ครับผมจะพามาทำกำไรกับบาคาร่าออนไลน์ครับวันนี้เล่นกันที่ค่ายของ SA Gaming นะครับสำหรับเทคนิคบาคาร่าออนไลน์ในวันนี้นะครับก็จะใช้เทคนิคการเดินเงินเหมือนเดิมนะครับใช้การอ่านเขาไพ่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปอยู่ณตอนนี้นะครับสังเกตกันอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปเล่นกันในแต่ละห้องนะครับให้สังเกตเขาไพ่หลักนะครับแล้วก็ดูไปที่จุดนะครับมันจะมีจุดแดงจุดน้ำเงินอยู่นะครับนั่นก็คือไพ่เสมอขออภัยไพ่คู่นั่นเองไพ่คู่นะครับเราจะดูไพ่คู่ด้วยว่าห้องไหนเนี่ยเกิดไพ่คู่บ่อยนะครับเราก็จะเข้าไปเล่นกันที่ห้องนั้นด้วยนะครับอ่ะก็ตอนนี้มีอยู่2ห้องหลักๆนะครับนะที่เกิดไพ่คู่บ่อยๆเราจะไปเล่นกันนะครับสำหรับบาคาร่าออนไลน์วันนี้ครับมาดูกันว่าไพ่คู่เนี่ยมันดียังไงนะครับไพ่คู่นั่นก็คือแทง1ได้11เท่าเลยนะครับแทง1ได้11เท่านะครับเพราะว่าการจะเกิดไพ่คู่เนี่ยในแต่ละโต๊ะเนี่ยบางทีมันก็นานๆจะเกิดขึ้นสักทีหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะใช้ทำกำไรเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าไม้แรกเราจะจัดไปที่ banker ก่อนนะครับวันนี้เดินเงิน50 บาทมาด้วยเงินทุน 4,600 บาทโดยประมาณนะครับ 4,600 บาทวันนี้ก็จะหาเงินนะครับสัก500 บาทกับบาคาร่าออนไลน์นะครับนี่ครับทายเกมไปครับในรอบนี้ออกเสมอเป็นเสมอแรกในห้องเลยนะครับเสมอครั้งแรกในห้องนี้เลยนะครับในห้องนี้ครับเกิดไพ่คู่ไปแล้ว1 2 3 4 5 ตานะครับเกิดไพ่คู่ไป5ตานะครับแล้วก็ออกไปที่ banker 13 ตานะครับ player 12 เสมอครั้งเดียวครับนี่ครับไพ่คู่ครับเป็น banker 4 ครั้งแล้วก็ไพ่คู่ที่ player 1 ครั้งนั่นเองอ่ะผมจะใส่ไพ่คู่ไปด้วยนะครับใส่ไพ่คู่ไปด้วยเพื่อที่จะทำกำไรเพิ่มเติมครับนะถ้าผิดก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผิดก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับติดติดไปนวมไว้นิดๆหน่อยๆครับ player 6ครับส่วน banker ตอนนี้4ครับจั่วเข้ามาโอ้โหจั่วไต้เข้ามาเรียบร้อยครับตอนนี้เป็น player ชนะนะครับในไม้แรกนะครับของการเดินเงินของเราไม้แรกผิดไปนะครับไม้แรกผิดไปอ่ะไม้ถัดไปครับเดี๋ยวดูในส่วนของเขาไพ่กันหน่อยครับเขาไพ่ทึบนี่ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับเขาไพ่ทึบนี่ตาหน้าน่าจะออกไปที่แดงนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะไปที่ player นะครับ150แล้วก็ติดไพ่คู่ไว้ด้วยครับเหมือนเดิมครับในห้องนี้เกิดไปแล้ว5ครั้งนะครับก็ถือว่าลง10 บาทถ้าถูกขึ้นมาก็ได้110 บาทครับนะก็ถือว่ายังคุ้มค่าต่อการเสี่ยงอยู่นะยังคุ้มค่าต่อการเสี่ยงอยู่ player 7ครับส่วน banker เปิดมา3แต้มครับจั่วเข้ามาเป็น3เท่าเดิมครับรอบนี้ก็เป็น player ชนะไปนะครับ player ชนะไป แต่ว่าไพ่คู่ยังไม่มานะครับไพ่คู่ยังไม่มา แต่ว่าเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมจะใส่ทุกรอบเลย จะใส่ทุกรอบเลยนะครับสำหรับ ไพ่คู่นะครับ ตอนนี้เขาโค้งครับ เชื่อว่าน่าจะเป็น player ต่อนะครับน่าจะเป็น player ต่อ ก็จัดไปครับเหมือนเดิมครับ ไม้หลัก50บาทไม้รองนะครับไม้รอง player คู่กับ banker คู่ อย่างละ10บาทนะครับ ก็จากการอ่านเขาไพ่นะครับ ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเป็น player เปอร์เซ็นต์สูงกว่าในรอบนี้นะครับ แต่เปิดมาแค่แต้มเดียวครับ ส่วน banker เป็นเนี่ยครับ banker เป็นไพ่คู่แล้วนะครับ banker เป็นไพ่คู่แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ด้วยนะครับ นี่ครับ บวกมา2อย่างเลยครับ บวกมา2อย่างเลยนะฮะ ก็ทำกำไรเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับก็ถือว่าเป็นโบนัสเพิ่มเติมได้นะครับเป็นโบนัสเพิ่มเติมได้ ก็เมื่อสักครู่เนี่ยมาด้วย 4,600 นะครับตอนนี้ก็ 4,800 ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจัดกันต่อครับ ผมว่าตอนนี้ ไปที่ฝั่ง banker นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ติดไว้ครับติดไพ่คู่ไว้ในห้องนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่ จะเกิดไพ่คู่มาให้เห็น เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่บางช่วงนี้ก็ทิ้งห่างเหมือนกันนะอย่างตานี้โหก็เป็น10ตาเหมือนกัน นะครับแต่ว่าก็จะติดไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะติดไว้ด้วย นี่ครับโอ้โหเป็นไพ่คู่อีกแล้วครับเป็นไพ่คู่อีกแล้ว นี่เราบวกกับไพ่คู่อีกแล้วนะครับโอ้ไพ่คู่2ตาติดเลยครับ บวกเข้ามาครับไม้หลักเราก็บวกด้วยนะครับนี่ครับ ตอนนี้เนี่ยเดินมาที่ 5,000 บาทแล้วนะครับจาก 4,600 บาทนะครับ จากการทำกำไรจากไพ่คู่ด้วยนะฮะ นะครับนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่ นำไปเล่นกันได้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยก็พยายามหาห้องที่เกิดไพ่คู่บ่อยๆนะครับเกิดไพ่คู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาดูนะครับเนี่ยครับอย่างตาที่เล่นไปไม่กี่รอบนะครับก็เกิดไพ่คู่ให้เห็นกัน จะๆแล้วนะครับตานี้ครับขอไปที่ banker ครับอ๋อไพ่คู่ลงไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับไปที่ไม้หลักกันก่อนครับ ไปที่ไม้หลักกันก่อน มาดูว่าจะเป็น banker หรือเปล่าครับเป็น banker หรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีแต้มทั้งคู่ครับ player จั่วเตะครับส่วนเราจั่ว7ก็บวกครับ บวกเข้ามาอีกแล้วนะครับ ในไม้ที่5นะครับไม้หลักไม้ที่5นะครับ นี่จริงๆก็จะได้กำไรครบ500แล้วนะครับจากการเล่นไพ่คู่ครับเมื่อสักครู่นี้เกิดไพ่คู่อีกแล้วนะ เมื่อกี้เป็นไพ่คู่ใช่ไหม นะครับ แต่เราไม่ได้เล่นไม่ทันนะครับ เล่นไม่ทัน รอบนี้ผมขอไปที่ player แล้วกันนะครับ ไปที่ player นี่ไพ่คู่3ตาติดนะครับ จริงๆตานี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดไพ่คู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับ นะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยแล้วแต่ว่าผมก็จะใส่ไว้ด้วยครับ ใส่ไปด้วยแล้วกันนะครับ การแทงไพ่คู่เนี่ยให้ใส่ไป2ฝั่งเลยนะครับ แทงทั้ง player แล้วก็ banker ไปเลยนะครับ นึกว่าคู่ครับ แจ็คกับแหม่มฮะ ตอนนี้ไพ่คู่ไม่มาครับ มาลุ้นไพ่กันครับ player 1ส่วน banker 3ครับ โอ้โห ก็ไม้นี้ติดลบครับ ไม้นี้ติดลบไป จากเขาไพ่หลักตอนนี้ครับ เป็น3ตัว ติดนะครับ3ตัวติดทั้งคู่นะฮะ ก็ตอนนี้เขาไพ่ ในส่วนของเขาไพ่ทึบเนี่ยเปลี่ยนรูปแล้วด้วยนะครับเขาไพ่ทึบเปลี่ยนรูปด้วย ดังนั้นผมว่าตานี้โอกาสที่จะเป็น player เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะสูงครับ แล้วก็จัดไปที่ไพ่คู่เหมือนเดิมนะครับ จัดไปที่ไพ่คู่เหมือนเดิมนะครับ โอกาสที่จะตัดมาน้ำเงินในตานี้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะ มาดูกันว่า จะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาโครงไพ่หลักจะมีการเปลี่ยนรูปอีกนะครับ ป๊อก9ครับ โอเค ป๊อก9ครับ ส่วน banker 2ครับ โอเคครับ เขาไพ่มาตามที่เราคิดก็บวกกันไปครับ บวกกันไป นะ การอ่านเขาไพ่นะครับ บางทีเนี่ยก็ เป็นช่วงเวลานะครับ ที่เราเข้ามาถูกจังหวะนะครับ ไพ่เป็นไปตามรูปแบบที่เราคิดเนี่ยก็จะสามารถทำกำไรกันได้แบบนิ่มๆเลยนะครับ ไม้นี้ จัดไปที่ player ครับนะแล้วก็ติดไพ่คู่ไว้เหมือนเดิมครับ ติดไพ่คู่ไว้เหมือนเดิม จากการดูเขาไพ่3เกลอนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ ตัดสินใจร่วมกับการดูเขาไพ่หลักตรงนี้นะครับ เขาไพ่หลักตรงนี้ เชื่อว่าน่าจะเป็น2ตัวติดอีกครั้งหนึ่งครับ 7แต้มครับสำหรับ player banker บอร์ดโอ้โหแต่ว่าจั่ว8หลังครับ banker จั่ว8หลังครับ ก็ติดลบไปนะครับ ในไม้นี้ เขาไพ่ตอนนี้ครับ ในส่วนของหลักเนี่ยนะฮะ เป็น2เป็น1ตัวตัดอยู่นะครับ เราก็ดูภาพรวมด้วยนะครับ ภาพรวม ผมเชื่อว่าตอนนี้เราจะไปกันที่ player ดีกว่านะครับ ไปกันที่ player ดีกว่า แล้วก็ติดไพ่คู่ไว้ด้วยนะครับ ติดไพ่คู่ไว้เหมือนเดิมเพื่อทำโบนัสเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันหน่อยดีกว่าครับสำหรับไพ่ในรอบนี้ น้องหนูนะฮะน้องหนู ไทด้านะครับ เปิดหน่อยจ้ะ5ครับ โอ้โห ส่วน banker ป๊อก8ครับ banker ป๊อก8ครับโอเค ไม้ต่อไปไม้ที่10นะครับ ถ้าบวกนี่ก็จะกำไรครบนะฮะ รวมกับโบนัสเพิ่มเติมมาด้วยก็ถือว่า จะได้กำไรเพิ่มเติมจากการทำไพ่คู่มานะครับ ถูกมา2ตาติดนะครับ แต่ว่าไม้นี้เราจะทบเงินไปที่350 บาทนะครับ โอกาสเป็นแดงได้ไหมเอ่ย โอกาสเป็นแดงได้อยู่ครับ จัดไปครับที่ banker ครับ 150 บาท แล้วก็ จัดไพ่คู่ไป เหมือนเดิมครับ Player กับ Banker คู่อย่างละ 10 บาท ถ้าตานี้บวกนะครับ ก็จะ พักแล้วนะครับ จะพักแล้วนะครับ Player 6ครับ ส่วน Banker 8ครับ โอเคครับ สวยงามครับ โอเค สวยงาม เราได้มา 5,182 นะครับ 5,182 ก็บวกมา 500 นิดๆนะครับ 500 นิดๆนะครับ จากการ ได้กำไรจาก ไพ่คู่มานิดหน่อยนะครับผม ก็โอเคครับ นี่คืออีกหนึ่งทริคนะฮะ คือการที่จะใส่ไพ่คู่นะครับ ก็บางทีก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใส่ทุกตาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าในห้องที่มันเกิดเขาไพ่คู่บ่อยๆนะครับ เราก็ใส่เสี่ยงไว้หน่อยก็ดีนะครับ ใส่เสี่ยงไว้หน่อยก็ดีนะครับ1ต่อ11นะฮะ ใส่ไป 11 รอบถูกสัก1รอบก็เจ้านะครับ คิดตามนั้นแล้วกัน แต่ถ้าคุณเล่น 10 ไม้เนี่ยนะครับ คุณเล่นแค่ 10 ไม้นะครับ แล้วคุณใส่ไปทั้ง 10 รอบเลยถูกมา สักรอบหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าได้กำไรอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับ